สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ลาว คือเจ้าเพชรราชรัตนวงศาครับ ผู้ที่ได้รับฉายาว่าบุรุษเหล็กแห่งราชอาณาจักรลาวเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ท่านเป็นบุคคลที่น่าสนใจมากจริง ๆ มีหลายมิติมากๆในชีวิตของท่าน
ครับ เราได้ข้อมูลมาจากวิดีโอ YouTube ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับท่านไว้น่าสนใจมาก ก็เลยอยากจะมาคุยกันว่า เอ๊ะทำไมท่านถึงสำคัญ แล้วชีวิตท่านนี่มันมีอะไรที่เอ่อน่าค้นหาบ้าง
ค่ะ ถ้าพูดถึงความสำคัญนะคะ ท่านโดดเด่นมากในศตวรรษที่ ยี่สิบ ของลาวเลย ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง การกู้ชาตินะคะ แต่บุคลิกของท่านเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนรักและเคารพมาก
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า พื้นฐานของท่านก่อน คือท่านสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ล้านช้างหลวงพระบางโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกที่ฝรั่งเศสด้วย
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือถึงจะเรียนแบบตะวันตก แต่ท่านกลับสนพระทัยเรื่องเอ่อโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ แบบท้องถิ่นมากๆ ถึงขนาดว่าแต่งตำราคำนวณปฏิทินลาวขึ้นมาเองเลย อันเนี้ยผมว่าน่าทึ่งนะ
อืม จริงค่ะ ตรงนี้มันสะท้อนได้บางอย่างนะคะ คือการผสมผสานความรู้ตะวันตก เข้ากับความเชื่อหรือวิถีแบบท้องถิ่นได้อย่างลงตัว
แล้วเหมือนว่าท่านไม่ได้มีแค่ความรู้ในตำรา แต่การใช้ชีวิตของท่านก็เอ่อค่อนข้างติดดินชอบเข้าป่า
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอีกจุดที่ทำให้ท่านพิเศษ คือท่านนิยมไพร ชอบเข้าป่าล่าสัตว์ ทำให้รู้จักภูมิประเทศ รู้จักผู้คนจริง ๆ แบบใกล้ชิด ไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้านายกับราษฎร
ครับ การผสมผสานนี่มันเลยไปถึงเรื่องความเชื่อด้วยไหมครับ ที่มีคนเล่าลือกันเรื่องเอ่อวิทยาคมอะไรพวกนี้
มีค่ะ มีเรื่องเล่าทำนองนั้นเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเรื่องการแปลงกายหรืออะไรแบบนี้ แต่ที่เอ่อมีบันทึกไว้ชัดเจนหน่อยก็คือเรื่องไล่ผี
โหไล่ผีเลยเหรอครับ เป็นยังไงครับ
ก็มีกรณีที่เอ่อเด็กป่วยเป็นไข้ป่า ท่านก็ไปตรวจดูแล้วก็ให้ยาแบบสมัยใหม่นะคะ แต่ขณะเดียวกันท่านก็ทำพิธีไล่ผีตามความเชื่อของชาวบ้านควบคู่ไปด้วย
อ๋อ คือทำทั้งสองอย่างเลย
ใช่ค่ะ หรืออีกกรณีคือชาวบ้านมาขอให้ไล่ผีออกจากหมู่บ้าน ท่านก็ทำพิธีให้ แต่หลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ชาวบ้านช่วยกันถางป่ารอบๆหมู่บ้านที่เป็นแหล่งยุงลายด้วย คือท่านแก้ปัญหาทั้งทางปฏิบัติ แล้วก็ทางความเชื่อเพื่อสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้าน
เข้าใจเลยครับ คือเป็นผู้นำที่เข้าใจบริบทท้องถิ่นจริง ๆ ไม่ใช่แค่สั่ง แต่ดูแลไปถึงเรื่องจิตใจความเชื่อด้วย
ถูกต้องค่ะ มันการสร้างความไว้วางใจที่ลึกซึ้งกว่าแค่ตำแหน่ง
นอกจากเรื่องจิตใจแล้ว เรื่องความกล้าหาญทางกายภาพนี่ก็มีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องปราบเสือ
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องปราบเสือโคร่งที่บ้านแชนดินปี หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยสามสิบสอง อันนั้นดังมาก เล่ากันว่าท่านยิงเสือได้ในระยะแค่แบบว่า สอง เมตรเอง
โหสองเมตร ใกล้มากนะครับนั่น
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องปราบจระเข้ที่หนองเม็กอีก ที่ว่าเดิมมีจระเข้เยอะมาก จนชาวบ้านไม่กล้าลงไปหากินเลย แต่พอท่านไปปราบจระเข้ก็หายไป ชาวบ้านก็กลับมาใช้หนองน้ำได้
ฟังดูแล้วสมกับฉายาบุรุษเหล็กจริง ๆ นะครับ ทั้งเก่งเรื่องการปกครอง เรื่องความรู้แล้วก็ยังบู๊ได้อีก
ค่ะ มหาศิลาวีระวงศ์ซึ่งเคยเป็นผู้ใกล้ชิดท่าน บันทึกไว้ว่าท่านเป็นคนพูดน้อยนะคะ อาจจะติดอ่างนิดหน่อย แต่ว่าพูดแล้วหนักแน่น มั่นคง กล้าหาญแล้วก็ตรงต่อเวลามาก ชอบผจญภัย แต่ก็ยังทรงรักษาเกียรติแห่งความเป็นเจ้าอยู่เสมอ
อืม แล้วมุมมองเรื่องการล่าสัตว์ของท่านล่ะครับ มีบันทึกไว้ไหม
มีค่ะ ท่านบันทึกไว้ว่าไม่ใช่แค่การไปล่าเพื่อความสนุกหรือทำลายนะคะ แต่เป็นการเข้าไปเรียนรู้ธรรมชาติ เรียนรู้วิถีชีวิตของคนป่าด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แต่ชีวิตท่านก็ไม่ได้ราบรื่นตลอด มีช่วงที่พลิกผันต้องลี้ภัยการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นสำคัญมากเลย คือหลังจากฝรั่งเศสกลับเข้ามามีอิทธิพลในลาวอีกครั้ง หลังสงครามโลก ท่านก็ต้องลี้ภัยมาที่ประเทศไทยนานถึง สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ด ปี นานเหมือนกันนะครับ การต้องจากบ้านเกิดไปนานขนาดนั้น คงเป็นเรื่องใหญ่มาก
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะสำหรับผู้นำที่ผูกพันกับประเทศชาติมากๆ แต่ในที่สุดท่านก็ได้กลับลาวในปีพศ สองพันห้าร้อย ท่ามกลางความหวังของประชาชนจำนวนมากนะคะ
ครับ การกลับมาครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ประชาชนต้อนรับอย่างล้นหลามเลยค่ะ แต่ว่าสถานการณ์การเมืองภายในลาวตอนนั้นมันเอ่อซับซ้อนมาก มีความขัดแย้งรุนแรงระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆ แนวทางการสร้างชาติก็ไม่ตรงกัน
อ๋อ กลับมาแล้วก็ยังเจอปัญหาใหญ่รออยู่
ใช่ค่ะ มีอุปสรรคเยอะมาก ความขัดแย้งต่างๆ บวกกับอิทธิพลจากภายนอกอีก ทำให้การจะรวมลาวให้เป็นปึกแผ่นมันยากมากๆ จนสุดท้ายท่านก็ค่อนข้างผิดหวัง และถึงกับตัดสินพระทัยว่าจะขอลี้ภัยอีกครั้งหนึ่ง
โห น่าเสียดายจังครับ อุตส่าห์ได้กลับมาแล้วแท้
ค่ะ แต่ว่าเอ่อท่านก็ไม่ได้ไปตามที่ตั้งใจไว้นะคะ เพราะว่าท่านสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันเสียก่อน
ๆ อ้าว เหรอครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ท่านสิ้นพระชนม์ด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตกค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสอง ก่อนที่จะได้เดินทางออกจากลาวไป
โห เป็นจุดจบที่น่าเศร้าแล้วก็กระทันหันมากนะครับ
ค่ะ ปิดฉากชีวิตที่ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วยความผันผวนจริง ๆ ค่ะ
ครับ สรุปแล้วเจ้าเพชรราชรัตนวงศานี่เป็นบุคคลที่มีหลายมิติมากๆเลยนะครับ เป็นทั้งนักสู้เพื่อเอกราช นักปกครองที่พยายามเข้าถึงประชาชน คนที่ผสมผสานความรู้เก่ากับความรู้ใหม่ แล้วก็เป็นนักผจญภัยด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นบุคคลที่ซับซ้อนในน่าศึกษามากจริง
ครับ เรื่องราวของท่านนี่มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับลาวในยุคนั้นจริง
ๆ ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ พวกเรื่องเล่าตำนานต่างๆ ที่เกี่ยวกับเจ้าเพชรราชเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคม การเมืองหรือว่าความเชื่อของคนในยุคนั้นบ้าง แล้วมรดกของบุรุษเหล็กท่านนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องเล่าขาน มันยังส่งผลต่อความทรงจำหรือการรับรู้ของผู้คนในปัจจุบันอยู่ไหม แล้วส่งผลอย่างไร อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราๆท่านๆ ได้ลองขบคิดกันต่อได้นะคะ
ๆ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าเพชรราชกัน
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ